ในอนาคตจะใช้ AI แทนทหารไหมครับ จะได้ไม่ต้องทหารจะได้ไม่ต้องตายครับ
โอ้โหโรงเรียนสาธิตมหาลัยขอนแก่นเนี่ยไม่ธรรมดานะ คุณครูมาด้วยวะเนี่ย เป็นคำถามที่เหนือความคาดหมายจริงๆ และเป็นคำถามที่ ที่ผู้ใหญ่บางคนก็ไม่เคยคิดนะเรื่องนี้ แต่แม่ทัพก็คิดครับ ถามว่าอนาคตจะมีการใช้ เอ ไอ แทนทหารหรือไม่ครับก็คือ โรบอทหุ่นยนต์นั่นแหละ ตอบว่ามีครับ มี ในอนาคตข้างหน้า มันจะมีกองทัพหุ่นยนต์ เดินเข้ามา โดยที่ไม่มีชีวิตเลย เหล็กหนา เดินเหมือนคน มีสี่ขาบ้างสองขาบ้างตีนตะขาบบ้าง มีโอกาส รบกับ โรบอท ท้องฟ้าก็มีแต่โดรนเต็มท้องฟ้า และจะไม่มีทหารเลยเพราะ ทหารอยู่ใต้ดิน อำนวยการยุทธด้วยระบบคอมพิวเตอร์อยู่ใต้ดิน คำพูดนี้ กองทัพ จะต้องพัฒนาไปตรงนั้น มันจะไม่เหมือนเดิมแล้ว น้อง หนูน้อยที่พูดสักครู่นี้ มีโอกาสเป็นจริงครับ ปรบมือให้น้องเขาด้วยครับ และฝากพี่ๆที่เรียนคณะวิศวกรรม วิศวกรรมหุ่นยนต์วิศวกรรมเครื่องยนต์เครื่องกลทั้งหลาย ขอให้เป็นหนึ่ง หนึ่งความคิด ที่เราจะช่วย พัฒนาเหล่านี้ ให้ไปถึงจุดนั้น โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อจากต่างประเทศขอบคุณครับขอบคุณครับ อ้าวลูกต่อไป
ในอนาคต ว่าจะใช้ กรอบแบบไหนครับ
ใช้อะไรเกาะ
ใช่ครับ
เกาะคนใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อ๋อ
ดีมั้ง
อ่าปรบมือให้ น้องด้วยครับน้องเขาถามว่าในอนาคตจะใช้เกราะแบบไหนครับ เกราะมันจะมีเกราะหลายรูปแบบ เกราะยานยนต์ เกราะป้องกัน ทหาร แล้วก็ โรบอทที่เป็น หุ่นยนต์อันนั้นเขามีเกราะอยู่แล้ว ในอนาคต ก็ต้องถ้าคนก็ต้องมีเกราะเกราะแบบเสื้อเกราะที่คุณอาทหารใส่ลูก เพราะป้องกันการยิงเข้ามาที่ตัว ก็มีต้องเป็นเกราะเพราะว่ามือเราต้องขยับ เกราะจะต้องบังหน้าอกไว้เพราะว่า ชิ้นส่วนร่างกายเราจะบอบบางอยู่ที่แผ่นหน้าอก ถ้าถูกส่วนไหนส่วนขาส่วนแขน มันจะไม่ค่อยเป็นไร มันต้องมีหมวกเหล็กใส่ นะครับก็มีเกราะเหมือนเดิมรถก็ต้องมีเกราะเครื่องบินก็ต้องมีเกราะ ยังคงมีเกราะเหมือนเดิมลูกปรบมือให้หนูน้อยนะครับปรบมือเป็นคำถามที่ดีถูกแล้วมีเกราะเหมือนเดิม